คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาชมการลองเสื้อผ้าหน้าผมของละครเรื่องใหม่แห่งค่ายเมกะเคสุดแค้นแสนรักละครย้อนยุคที่ได้นักแสดงมากฝีมือมาร่วมงานกันอย่างมากมายและในวันนี้แต่ละคนก็จัดเต็มกับการโพสท่าตาม character ในละคร
แม่ มีตังค์ไหมแม่ ไม่ได้ตังค์ อะไรวะ คำทาง คำทาง พี่น้อง นี่เด้เอ๊ะ เออ ไอ้มาติมา
แอะ แต่เท่าที่ดูเนี่ย คงไม่มีใคร เยอะเกินกว่าบอยพิษณุไปได้ พอคุณเอ๋ยโพสไป
เด้เอ๊ะไอ้มาติมามีตังค์ไหมแม่
ก็พูดไปอย่างใส่อารมณ์สุดๆแอะบอยคะ ได้ข่าวว่าถ่ายภาพนิ่งนะคะ แล้วจะพูดไปเพื่อ คุณผู้ชมคะแม้ว่าบอยพิษณุจะดูทุ่มเทกับการถ่ายภาพ แอะ จนเกินเหตุ แต่อีกคนหนึ่งซึ่งทุ่มเทไม่แพ้บอยก็คือน็อตวรฤทธิ์ที่แม้วันนี้จะไม่สบายก็ยังลงทุนแบกร่างมาทำงาน สร้างความประทับใจให้กับพี่หนุ่มกฤษผู้จัดเป็นอย่างมาก
ฉีกยอดหน้าฉีกยอดหน้า
โอ้พ่อคุณ ความดีไม่ได้ช่วยให้ผู้จัดรักน็อตเลยละคะเนี่ย
ไปไกลๆให้ห่างกัน
ฉีกยอดหน้า
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสามีตีตรา ซึ่งในวันนี้พลอยต้องเข้าฉากขี่รถ ATV ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพลอยการถ่ายทำฉากนี้จึงไม่มีอะไรต้องกังวล
เบรกไม่ค่อยเบรกอ่ะ
ย้ำแล้ว
ย้ำอีก
ย้ำแล้วย้ำแล้วย้ำอีก
ย้ำแล้วย้ำอีกยังไม่เบรก
แต่เบรกมันไม่ค่อยอยู่อ่ะเบรกมันไม่เบรกอ่ะแอะ นั่นนอกจากเรื่องระบบเบรก ที่ดูเหมือนจะเอาไม่ค่อยอยู่ เล่นเอาทีมงานหวาดเสียวไปตามๆกัน แอะผู้จัดคะยังไงรบกวนทำประกันให้นางเอกก่อนดีไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะนอกจากฉากแอะเสี่ยงตายของนางเอกแล้ว ในวันนี้ยังมีฉากขี่จักรยานของโป๊ปพลอยและก็โบอีกด้วย ซึ่งฉากนี้ดูจะผ่านไปได้ดีไม่มีปัญหา
คุณก็หลับไปด้วยกันนะคะ ไปกันหลายๆคนสนุกดีออกนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
จักรยานแค่สอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
จักรยานแค่สอง
ลอล่าเร็ว มันฟิตเหลือเกินมันฟิตเหลือเกิน
เอาลอล่า เร็ว อดทนหน่อยลูก
แอะยกเว้น ปัญหาที่เกิดกับพระเอก ผู้ต้องใส่กางเกงแสนฟิต แถมนั่งบนอานจักรยานแข็งๆอีกต่างหาก แอะโป๊บค่ะ ระมัดระวังตัวให้ดีนะคะ เจ๊หวังว่าคงจะไม่ถึงขั้นเป็นหมันนะคะป๊อบ